เอาละครับ มาตอนเย็นเดินดูนากับพ่อครับ มาได้ยินเสียง ไอ้ <laughs> ปลาครับน่าจะ
ปลาแห้งอะไรแห้ง
ปลามันน้ำมันแห้งครับในนาครับ น่าจะมีลูกปลาอยู่ บริเวณนี้เพราะว่าตรงนี้น่าจะมันค่อนข้างหนาครับพวกนกพวกอะไรน่าจะหาไม่เจอ เดี๋ยวให้พ่อลงไป
หญ้าย่าง ตามเสียง
นี่ครับ เสียงมาแล้วฮะ นี่ครับ ว้า ดูสิครับ โอ้โห โอ้โห นี่ฮะ โอ้โห
ต้องเอาสวิงมาไหม
โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม อือหื
ถ้าถ้าวันนี้ไม่ได้เข้ามาเสร็จเลยครับ
อ โอ้ปลามันจะมันจะแห้งเน่าแล้วเนี่ย
เน่า
นี่ดูครับโอ้ดูกันจะๆเลยฮะ นี่นะครับ มันมาตามน้ำไหลนะครับ
ตอนนั้นขึ้นมา
ยาวขนาดไหนนี่
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เริ่มตายเลย
ตัวใหญ่ตายก็มีเนาะหามันไม่ถึงอ่ะ
ตามไม่ถึงขาดอากาศหายใจ มีความสมบูรณ์ปีนี้ปกติปลาขาวๆนี่จะไม่ค่อยมีนะ
อืม
เพราะว่าปีนี้ปีนี้ฝนตก ตลอดนะ
โอ้
ก็เลยทำให้
ข้างหลังก็มีนะครับ โอ้ปลาติโถ โอ้ย น่าจะเยอะเลยนะครับเนี่ย ไอตัวนี้ตายบ้างแล้วเนี่ย
ตัวใหญ่ๆจะตายเพราะว่าปลา ปลานี่มันจะคือว่าใจโซอยู่
แต่มันยังไม่เน่านะ
ขาวนี่ ไม่ไม่ไม่เน่าเพิ่งตายตอน
น่าจะตายไหม
ประมาณ ตอนกลางวันนี่แหละอากาศมันร้อน
อืม
ตัวน้อยๆยัง
นี่ครับโอ้โหเยอะเหมือนกันครับเนี่ย เพียบเลย นี่ฮะ ลูกปลาฮะ สดๆพี่น้องแมวแมว
ปลาขาวปลาตะเพียนนั่น
ปลาขาวปลาตะเพียนปลาหมอมีหมดเลยโอ้หล่นไหนวะ ไม่หล่น ดูครับ
ตัวใหญ่ๆนี่ไปแล้ว
โอ้
นี่
ปลาขาวปลาตะเพียนนี่ลูกมันเพียบเลย
มันนี่มันมาขึ้นมาจากไอ้
ว่าถ้าเดินมาไม่เห็นเนี่ยพวกนี้ตายหมดแล้วเนี่ยเน่าหมดแล้ว
ก็ ตายหมดนะเออ เน่าหมด แล้วก็พวกงูพวกกบพวกอะไรก็จะมาเจอ
นกอะไรก็จะมากิน
นกแต่แต่นกน่าจะยังไม่เจอเพราะว่ามันมันรก
อืม
ถ้ามันจะเจอก็เพราะได้กลิ่นเหม็น กลิ่นขึ้นในพวกนี้จะมันจะไวจมูกไว
อืม บันเทิงฟาร์มเลยครับ ได้แกงใหญ่เลยครับนี่ ไปหมก
หมกไอ้นี่หมกใส่ใบกะเพรา
ใบกะเพรา ทีเด็ด
เป็นเขาเรียกเป็นการทำเป็นอม
แน่นอนจริง เผลอๆไม่ได้มีแค่นาเดียวนะเนี่ย
กลับบ้านแล้วเมื่อกี้นะ จะกลับบ้านแล้วเมื่อกี้นะ
เดินจะกลับบ้านกันแล้วครับเดินดู นากันครับ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นครับ
ฝนไม่ตกหนึ่งอาทิตย์
ตัวใหญ่ไม่เหลือเลยนี่ตัวใหญ่ๆนี่ครับ
พวกปลาอย่างปลาช่อนปลาดุกนี่ขึ้นไปทั้งนั้นหมดแล้ว ลงไปหาน้ำเลย
ปลาช่อนปลาดุกมันไปได้นะ
เพราะว่ามันมันจะไปตั้งแต่เราเปิดน้ำ พอน้ำมันเยอะเราระบายพอระบายเสร็จ ฝนหยุดตกเป็นอาทิตย์ แห้งเลยทีนี้
อืม
เพราะมันหยุดตกมาแล้วประมาณเกือบ เกือบถึงสิบวันแล้วมั้งเกือบสองอาทิตย์แล้ว
ปลาข้อนาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นปลาหมอเนาะ
ปลาหมอกับปลาเนี่ยปลาตะเพียนเนี่ย
ปลาตะเพียนปลาขาว
เอา
ก็มีลูกปลาดุกเอ้ยลูกปลา
ลูกปลา
ปลาช่อนหน่อยๆ มีไหม
ไม่มีมีแต่ปลาหมอ
พวกปลาดุกปลาช่อนมันไปได้นะ
พวกปลาตัวโตเนี่ยมันจะไปตอนเราเปิดน้ำ เปิดน้ำแต่พวกปลาเล็กๆมันไม่ไป
อืมได้บรรยากาศเลยครับวันนี้ มาถึง ยังมีเสียงอยู่ทางนี้อีกนะครับนี่ ครัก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  โอ้สว่างดีหน่อย
อ่านี่ ว่าจะจะขึ้นรถแล้วนะเมื่อกี้
สว่างอยู่
คิดยังไงถึง
พากันกลับบ้านกับพ่อแล้วไงคิดง่ายเดินมาทางนี้มันมีอะไรพานำมา
เออ เรียกว่าอะไรนะทำบาปขึ้น
อาจจะไม่ได้ทำบาปเราก็คืออย่างน้อยๆเขาก็
ช่วยช่วย
เขาก็ได้ชีวิตเขาก็ต่อชีวิตเราไม่งั้นเราไม่
เขาจะไม่ ตาย
ไม่เห็นเขาตายเน่าตายเสียกับเราอืม
ใช่เหมือนเดิมว่าธรรมชาติมันสร้างมาให้สมดุลเนี่ย ปลาใหญ่สัตว์เล็ก สัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็ก
อืม โอ้ยนี่ตายอยู่ข้างบนเลยเว้ย โอ้ย
ตอนกลางคืนเนี่ยงูกับกบ มันก็จะออกมา มันออกมากินอีก
นี่ เราะเราะนา นี่จะมาจะมาเนี่ยโอ้นี่
นี่
ลูก
เออนี่
ลายแย่
เออมันจะ มันจะนี่แหละซุกตาม ต้นหญ้าเนี่ย
อืม
นี่นี่พวกปลาหมอ
โชว์หน่อย
ปลาหมอครับนี่
เยอะอยู่ครับเออเอาไปล้างน้ำหน่อยหนึ่งจะเห็นชัดครับว่า
ตัวนี้เรา
ได้เยอะได้น้อยขนาดไหน
เราต้องรีบทำเวลาเพราะว่ามันจะมืดแล้ว
ครับ
ถ้ามัวแต่มาจับมา เรียบเรียงดูดีๆไม่ได้แล้ว
ไม่ทันการ
มันไม่ทันการมันจะมืด ก็ไม่ได้เตรียมแบตเตอรี่มาด้วย
และ
ต้องรีบจับ เวลาเร่งเวลา
อืมโอ้ยนี่คือเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้
เยอะเยอะครับ ดูนี่ปลาหมอใหญ่
นี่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 ผลประกอบการชัดๆนะ
ว่าปีนี้สมบูรณ์ เนื่องจากฝนตกตลอด
อืม
เพิ่งมาเพิ่งมาเขาเรียกว่าเพิ่งมาแห้งตอนช่วงนี้นะ ตอนเอามีปลาช่อน
อุ้ยมีปลาช่อนด้วย ปลาช่อน
โอ้มันเราเปิดน้ำเปิดว่าให้มันพอดี
อืม
พอพอดีแล้ว อาทิตย์กว่าๆแล้วฝนไม่มาแห้งเลยครับตรงนี้มันเป็นนาโคกมันเป็นนาดินทราย
อืม อืม
เอ่อระบบการอันนี้น้ำมัน มันไปเร็ว มันก็เลยแห้ง แห้งทีนี้ปลาเล็กปลาน้อยไปหมดเลย
อืม
แทนที่เราจะได้ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาเราเปิดน้ำเกี่ยวข้าวอ่ะ อันนี้ไปของแล้วมาตรงนี้ แล้วก็จะถ้ายังไม่มาอีกฝนยังแห้งอีก
อืม
มันก็จะจะมีปลาอย่างนี้เลยอีก
<laughs>
ตามนาไปเรื่อยๆ
ทำนาอีก
อืม อันนี้นี่เจ้าของเจอเองนี่ก็ค่อยยังชั่วเพราะว่าเราจับแล้วเราระวัง
<laughs>
แต่ถ้าเด็กน้อยมาเห็นนี่ขอโทษครับ
เรียบร้อย
เรียบ
นี่ขนาดเจ้าของเองยังต้องแบกขนาดนี้เลยดิดิ
ชาแบกแต่ถ้าเด็กน้อยมาเนี่ย อ่าเรียบร้อยครับ
โอ้ยไม่หมดเลย
ไม่ว่าแต่เด็กน้อยคนแก่หรอกมาถึงนี่ใกล้ๆนาเขา
เออ เก็บให้หมดยากอยู่เหมือนกันนะมันเยอะ
ลุย จะลุยอย่างเต็มที่เลยทีนี้แหละข้าวจะเสียหายหมดเลยทีนี้
อืม เยอะนะครับ อาจจะเอาไม่หมดหรอกแต่ก็เอาให้ได้มากที่สุดหรอก
ไม่หมดครับ แต่ที่เหลือก็ได้เป็น แบ่งๆกันไปกับนก
อืมแบ่งแบ่งสัตว์นก
ครับพวกนกกระสานกกระยาง
อืม
จะเยอะตัวนี้
นี่
นกกระสานกกระยางเราก็เหมือนกับแบ่งปันกัน ว่าเรา สายตาเรามันไม่ดีเท่าสายตานก เราเก็บไม่ได้หมดหรอก เพราะว่าอันที่มันอาจจะซ่อนอยู่ตาม
นี่ฮะ
ตอหญ้าตามต้นข้าว
เจมเจมจันจันไปเลย
แต่ก็ คิดว่าได้เยอะแล้ว
นี่ก็ได้โอ้ยได้เยอะนะครับนี่ แกงได้หมกได้อันนี้หลายมืออยู่นี่แบบนี้
ได้ ได้มือสองมือ
อืม
พอเห็นเห็นร่องรอยการแหวกการนกเวล นกมามันก็จะเห็นแล้วว่าเออตรงนี้มันมี มันมีอาหารด้วย
อืม เยอะมากครับนี่
พวกเล็กๆน้อยๆนี่
นี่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 ก็
ยังอีกเยอะอยู่นี่เห็นไหม
เยอะเลยแหละเพราะมันลงหญ้ามันก็แบบ
ลูกปลาดุก อืม
รกไง นู่นนู่นนู่นตรงโคนตรงโคน ปลาหมอ
โอ้
นั่นแหละ
นี่ มันก็จะซ่อนตัว เพื่อเอาน้ำ
แต่ถ้าวันนี้ฝนไม่ตกพรุ่งนี้
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยตายหมด
ตายหมด
ไม่เหลือหรอก
ตอนนี้มันจะขึ้นไปซ่อนตัวอยู่ คำนวณผิดครับ เห็นแต่ฝนตกมาเรื่อยๆว่าเออเปิดน้ำ เปิดน้ำช่วยก่อน
นี่ครับ ร่องยาวประมาณสัก สามเมตรครับ
เป็นต้องลึกที่สุด
ร่องที่มันลึกที่พอมีน้ำขังอยู่บ้างปลามันก็จะมากองกองตรงนี้ครับ น่าจะหมดแล้วแหละครับมาดูผลประกอบการ ของเรา นี่
ลูกปลาหมอเยอะ
<laughs> ยังมีอีก นี่นี่นี่โอ้ตึนตึนตึน โอเคครับ น่าจะประมาณนี้แหละนี่
เดี๋ยว
ได้อยู่เกือบกิโลหนึ่ง
นี่ค่อยไป ไปล้าง
เดี๋ยวไปล้างให้ดูอีกทีหนึ่ง
ใส่ถุง
นี่ครับ ถึงบ้านแล้ว มาดูล้างปลากันครับว่า จะได้เยอะ ขนาดไหน เยอะมากครับ โอ้โหแจ็คพอตครับวันนี้ เดินไปเจอครับเปรตเปรตเปรตได้ยินเสียงครับ
นี่แหละเรียกว่าปลาหมอตายเพราะปาก
เออไม่ไหน
เพราะว่าปลาหมอเนี่ยแหละครับทำให้ได้ยินแต่ส่วนปลาอื่นไม่ได้ไม่ทำเสียงนะ
อืม อืม
ปลาหมอมันจะ เห็นไหมคำพังเพยคำอันนี้เขาจึงว่าปลาหมอตายเพราะปาก
อ๋อ
ไอ้พวกนี้ตายด้วยปลาหมอเนี่ย
สวยๆเลย
อื
<coughs> นี่
มดีแล้วแหละได้มาทำอาหารให้คน
อืม หาเออถ้าอย่างนั้นก็เน่า
อืม
กิน
ทิ้งนี่
ไม่งั้นก็เน่าทิ้ง
อืมมัน
เพราะน้ำมันแห้งแล้ว
น้ำแห้ง
อืม
คน
บางตัวก็ตายไปแล้วนี่แต่ยังไม่เน่ายังไม่เน่า
ตายตายครับยังยังพอได้อยู่
กินได้
มันเพิ่งตายวันนี้เลย
เออ
อ่ะพอพอ
อายายายมาทางนี้เอาไปไปทางสิบเอ็ด เออ
อืมแต่อืม
อ่ะ
พอสั้นพอสันตึก
เนี่ย เออปลาหมอใหญ่นี่
โอ้คือโยชนังแต่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ด่าง
นี่แม่แยกปลาครับจะคัด โอเค วันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจโชคดีไปหนึ่งวัน